คลิปนี้ผมจะมาบอก 3 ขั้นตอนรักษากระฝ้าให้ได้ผลและไม่กลับมาเป็นอีกครับ ก่อนอื่นคุณจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากระฝ้านั้นเกิดได้จากการถูกกระตุ้นโดยรังสี UV เพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนแรกที่คุณจะต้องใช้เลยก็คือการทาครีมกันแดดครับ เพราะสิ่งที่คนทำผิดพลาดมากเลยก็คือ คุณยอมไปเสียกับเลเซอร์ราคาแพงๆ แต่ไม่ยอมลงทุนกับการทาครีมกันแดด นั่นคือความคิดที่ผิดมากๆเลยครับ ผมแนะนำให้คุณเลือกครีมกันแดดที่สามารถกัน UVA และ UVB ได้ทุกความยาวคลื่น ทา 2 ข้อนิ้ว ทาวันละ 2 ครั้ง ผิวของคุณก็จะปลอดภัยจากรังสี UV เพื่อให้ฝ้าของคุณนั้นไม่ดำขึ้นมามากกว่าเดิมครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือการใช้เลเซอร์ โดยเลเซอร์รักษากระฝ้าจะยิงไปที่เม็ดสีเมลานิน เพื่อให้เม็ดสีเมลานินนั้นแตกตัวออกมาจนกลายเป็นเม็ดทรายเล็กๆ เพื่อให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรานั้นจับกินเม็ดสีเมลานินครับ หลังจากกินเม็ดสีเมลานินแล้วกระฝ้าของคุณก็จะจางลงครับ แต่การรักษากระฝ้าด้วยเลเซอร์นั้นไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุครับ เพราะต้นเหตุจริงๆของกระฝ้านั้นก็คือเซลล์เม็ดสีที่ผลิตเมลานินที่มีชื่อเรียกว่าเมลาโนไซต์ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากให้ผลลัพธ์ของการรักษาฝ้าของคุณนั้นอยู่ได้นานๆ คุณจะต้องไปลดการทำงานของเซลล์เม็ดสีเมลาโนไซต์นี้ และวิธีการก็คือการใช้ยาครับ อาจจะเป็นยากิน ยาทา หรือว่ายาฉีดก็ได้ ยาพวกนี้จะมีส่วนผสมของ antioxidant ยกตัวอย่างนะครับ เช่น tranexamic acid กลูตาไทโอน หรือแม้กระทั่งวิตามินซีครับ ยาพวกนี้จะไปลดการทำงานของเซลล์เม็ดสีเมลาโนไซต์เพื่อให้มันผลิตเม็ดสีออกมาได้น้อยลง เพื่อไม่ให้กระฝ้าของคุณนั้นกลับมาได้ครับ และนี่ก็คือ 3 step สำหรับการรักษาฝ้าที่นำเสนอโดยดร.ดาวินลิมใน IG ของเขาครับ